ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้พามาใส่กุ้งครับผม กุ้งแบบไอ้นี่ครับ เป็นมุ้งครับผม ทดลองมาใหม่ครับผมนี่ เป็นมุ้งครับ ทดสอบลองเบิ่งครับผม ว่ามันสิเข้าดีบ่ ผมใส่หัวอาหารปลาดุกครับผม กับปลาร้า ปลาแดก ปลาแดก กุ้งบ้านผมมันโตใหญ่นะครับ นี่เป็นฝายนั่นนะครับ หม่องเคยหาอยู่หากินนะครับผม เป็นห้วยครับ ฝายปูนแก่นซีเมนต์อย่างนี้แหละครับนี่ จักบอกถืกบ่ <laughs> ครับ อื่นเหรอครับ มาลุ้นนำกันครับผม ก็จะหมานบ่หมานครับ นี่ใส่ลงไปแล้วครับผม มี 10 หลังครับผม มี 10 หลัง ครับ อื่นเช้าลุ้นกันครับ ไปคลิปมันยาวครับผม ครับ ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม มายามกุ้ง บรรยากาศหนาวๆ ครับผม นี่ครับ ตอนเช้าครับ หมอกหนาวสุดๆ เลยครับผม อากาศเย็นจากเชียงรายครับผม <laughs> สุดยอด จังวะ รวมกันครับผม หลังแรกครับผม เออ หนาวเนาะ โอ้ เสียกอยู่พุ่น ได้ไปได้ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตใส่รองเท้าบูทก่อนผม เดี๋ยวหยุดก่อนครับผม เดี๋ยวจะไทย ใส่รองเท้าบูทก่อนครับ รวมกันครับ คือบ่น้อ หมานบ่น้อ ไม่ หมานอยู่ครับ ทั้งปูครับผม ครับ เนี่ย สั่นลงกัน ครั้งแรก ครั้งแรกใส่ บ่เคยใส่ครับผม <laughs> เสือว่า ครับ ทั้งปูครับผม เดี๋ยวแกงกันผม โอ้ สุดยอด สุดยอด นี่ครับ อันเดียวครับผม นะครับ โอ้ย มัน ครับ เห็นไหมครับ โอ้ หมานอยู่ครับผม ครับผม เบิ่งหลังต่อไปครับ เดี๋ยวให้ลุ้นครับ มาครับ หลังต่อไป หลังต่อไปครับ หมานบ่ ครับ มา อู้ เอาเลยครับผม ว้าย หมาน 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 หมานเลยครับ เห็นไหมครับฝุ่น นี่ครับ หมานแล้วครับ หมานแล้ว ครับ เดี๋ยว นี่ครับ หมานเลยครับผม เทกันครับผม ครับ นี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหลังอีกหลังหนึ่งครับผม หมานครับ ไปเทื่อแรกครับผม ลุ้นกันครับผม ฝั่งนี้สองหลัง เด้อ ออกบ่ ไม่ หมานเลยครับผม มีอยู่ มีอยู่ ครับ มีอยู่ มีอยู่ ครับ มีอยู่ มีอยู่ มีเรื่องปูครับผม เหมือนครับ ตัวงามอยู่ครับผม กุ้งตัวงามอยู่ครับ ครับ พอได้กินอยู่ครับผม เทครับผม ครับ เหลือสามหลังสุดท้ายครับ หลังนี้ใส่หลังแรกเมื่อวานนี่ครับ แต่ว่ายามหลังไอ้ทูฝุ่นมาก่อนครับ นี่ครับ อีกหนึ่ง นี่ครับ สามหลัง ก็อยู่นี่ครับ สามหลังสุดท้าย เดี๋ยวลุ้นกันครับว่าจะหมานบ่หมานครับผม ครับ ครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับ โอ้ ไม่ <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้นะ ถืกอยู่ครับผมพี่น้อง โอ้ เหยื่อปลาแดกครับผม เหยื่อปลาแดกกับไอ้หัวอาหารครับ เบิ่งพุ้นน่ะ อุปุง <laughs> หมานครับ เอ้ย ครับ เดี๋ยวไปลุ้นอีกสองหลังครับผม เก็บครับ บ่ครับ เป็นจังใด หมานบ่น้อ เป็นจังใด คือบ่ โอ้ หลังนี่บ่ต้องถืกครับ บ่มีกุ้งครับฝั่งนี้ ครับ เดี๋ยวเก็บนี่กัน นี่ครับ บ่มี มีปู มีปู เดี๋ยวลุ้นฝั่งนี้นะครับผม นี่ครับ แบบพีซีครับ เอาเลยครับ โอ้ ฝั่งนี้มีกุ้งครับ ฝั่งนี้มีกุ้ง นี่ครับ มีกุ้งครับผมฝั่งนี้ ครับ สรุปการที่ได้ครับผม ได้หลายอยู่ครับผม ทั้งปูครับ กุ้งผมได้มาน้อยๆ เลยครับผม ปูน่ะ กุ้งนะครับ ตัวงามอยู่ครับผม กุ้งเต้นเลยครับผมนี่ ทั้งปลาซิว โอ้ สุดยอด มันๆ นะครับ ใส่ครั้งแรกครับผม เหยื่อไอ้ปลาแดก ปลาแดกกับไอ้นั่นครับ กับหัวอาหารปลาดุกครับผม สองอย่าง ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับผม คลิปหน้าจะติดตามเลยว่าผมจะไปเฮ็ดหยังครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวตี้หาอยู่หากินเด้อ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ